อ่า ผ้าลายเอเสื้อฝ้ายตัวนี้ลายเฉลียงทั้งตัวเนาะ
ค่ะ
เฉลียงทั้งตัวเลยเป็นผ้า
แล้วก็เวลาเรารีดเราก็เฉลียงตามผ้า
จ้ะ ผ้าฝ้ายผสมดิ้นน้อยๆตรงไหล่นี่ฮะจังหาแนวรองเนาะ
ค่ะ
หาแนวรองบ่ให้เห็นรอย หัวฉีดก็ต้องดีๆแน่จะได้ไฟฟอยสิได้ ผ้าจะได้น้ำยาจะได้ทั่วถึง
อันนี้ต้องยกเตารีดด้วยค่ะบ่ได้บ่ได้เน้นบ่ได้ปล่อยเตารีดต้องรีด
จ้ะ การรีดนี่สิบ่เน้นสิเบาบางอบไปน้อยๆ
ค่ะ ค่ะเบาบาง อบอบ
ค่ะ
อบผ้าไป
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นเงาเนี่ยเป็นรอยแบบเนี้ยบ่ได้ค่ะ
บ่ ค่ะ บัดแล้วเราจัง ฟองน้ำนี่เราต้องเอาออกบัดแล้ว เวลาเราแต่งเรายกฟองน้ำออก
ค่ะ เราต้องแต่งอีกทีนึงว่ามันจบแค่นี้นะคะ
จ้ะ
ต้องมีการแต่งอีกทีนึง
เดี๋ยวเบิ่งทางผู้ รีดสิ้นแล้วแล้วหรือรีดกับรีดเสื้อ เอาพกำลังรีดข้างในข้างใน มาเบิ่งวิธีรีดแขนแบบนี้ แขนเสื้อใส่ไม้หรือจะแบบใส่แบบ ไม้สูงมุนก็ได้แต่เพิ่นก็บ่ค่อยถนัดเพิ่นชอบแบบแบนๆไปมันจะสะดวกกว่า ต้องระวังเนาะผ้าเฉลียง
ค่ะ
มันจะเทนแห้งก็บ่ได้เวลาซักคือกันมันจะย้วยหน้าย้วยหลัง ขนาดซักมือเบาๆได้นะเวลาตากเวลาอย่างระวัง เพราะมันกลัวมันย่านมันเสียทรง
ระวังทุกขั้นตอนนะคะเนี่ย
อืมเนาะตามใยผ้า
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งผ้าเฉลียงย่านมันเสียทรงย่านมันยืด ตั้งแต่ขั้นตอนการซักการ ตาก จ้ะ
มันหลุดแล้วนะ
เออ
ยัง ออกมาหรอบ่
ก็ไปรับก่อนก็ได้ตัว
เออออกมาไปกี่โมง บ่อันยังบ่ได้ออกไป บ่ เออเออ บ่เออเออมาแล้วก็มาแวะ เออห้าโมง ห้าโมงสี่สิบพอสิออก
ออกไปแล้วบะ
ยังค่ะสี่สิบ
เออเอาแขนเสื้อก่อน ตอนนี้ถึงถึง ขั้นตอนรีดแขน นะ ลูกค้าจะได้เห็น เพื่อนๆจะได้เห็นรีดทั้งแขนผ้าฝ้ายผ้าไหม ลูกค้าที่อยากได้น้ำยาไปใช้นะคะจะมีทั้งโอนแล้วก็เก็บปลายทาง ถ้าเก็บปลายทางจะเพิ่ม เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงจะเป็นขวดละสิบบาทนะคะสำหรับการเก็บปลายทาง ผู้ใดอยากไปใช้ลองเบิ่งใช้รีดผ้าไหมตัวเองหรือดูแลชุด ผ้าไหมผ้าฝ้ายชุดคามของตัวเองก็สั่งได้นะคะ ตามช่องทางที่เขาลงไว้นะคะ จะสอบถามบ่เข้าใจอย่างก็สอบถามได้ตลอดเพราะว่าเราเน้น การแนะนำหลังการขายให้กับลูกค้าทุกท่าน ใช้กับ ผ้าไหมผ้าฝ้ายคามพวกลูกไม้ พวกชุดราตรีพวก ชุดผ้าไทยผ้าใยประดิษฐ์ต่างๆก็ได้หมดนะคะ ได้สวยงามเท่ากัน ก็จะเพิ่มหรือลดน้ำยาก็ตามแต่ลูกค้าชอบความแน่น ชอบบางเบา ก็สามารถเพิ่มลดได้ตามความชอบตามเนื้อผ้าของตัวเอง เดี๋ยว
ระวังระวัง แต่งตรงหัวไหล่
จ้ะ มึงทำคุณก็ลืมแขน อันนี้แต่งแล้วบอก ใส่ ใส่ใส่ใส่ดึงเต่าทันสมัยขนาดใส่ยาง อันนี้ก็เป็นขั้นตอนแต่ง แต่งให้ผ้าสวย พัดลมคนละโตเลยร้อน คนหนึ่งสองโตแม่พัดลม
แอร์
แอร์ ข้างหนึ่งแอร์ข้างหนึ่งพัดลม โอ้งาม เสื้อใหม่ตัวนี้สวย ผ้าไหมครามสวย การเก็บงานครั้งสุดท้ายเนาะต้องต้องแขวนแต่ง มันจะได้สวยๆจ้ะสวย เอาเยิงมาใกล้ๆทางทางผ้าสิ้นพร้อม
ติดกระดุม
ฮะเอาติดกระดุมก่อน งาม เนื้อมันจะบางเบาผ้าไหมจะบนแน่นแน่น เห็นจ้ะ จ้ะ เออ จ้ะจ้ะสวยแล้วอ่ะพอ โอ้ยคลิปนี้ยาวขนาด